สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอย3นอย4นอยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 27 นะคะ เราก็มาสรุปของวันที่ 26 กันก่อนนะคะว่า แนวทางมาตัวไหนบ้าง เข้าตัวไหนบ้าง หลุดตัวไหนบ้างนะคะ เราก็มาลุ้นตั้งแต่ รอบเฉพาะกิจกันเลยนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะก็ เมื่อวานนะคะให้เด่นที่จะ7กับ3เนาะไม่มานะคะ รอบเฉพาะกิจไม่มา7กับ3นะคะ มาตัวเม็ดเดียวเรานะคะแอดก็บอกว่าถ้าใครไม่ชอบตัวนี้สามารถวิ่งรูดที่ตัวเดียวเม็ดเดียวได้เลย เพราะว่ามาด้วยกันบ่อยนะคะ ที่เม็ดเดียวเลยนะคะ เม็ดเดียวตัวเดียวเลยนะคะ เฉพาะกิจเมื่อวาน982นะคะ982แล้วก็80นะคะ มาตัวเด่นนะคะ มาตัวเม็ดเดียวของเรานะคะนี่มาตัวเน้นด้วย สามารถเหมาได้ทุกรอบนะคะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจกันเลยนะคะ ก็ไปต่อที่รอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษนะคะ300ก็คือ300นั่นเองนะคะ ตกใจหมดเลยนะคะ เห็น แนวทางจอดที่300จะใช่หรือเปล่า มานะคะศูนย์ของเรานี่เน้นอยู่00นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะเลยนี่ก็นี่กันเบิ้ลให้นะคะ ส่วน31นะคะ ตัวเจาะเราสูตรวัดใจ มาอยู่นะคะ ให้เด่นที่0กับ1ให้2ตัวเท่านั้นนะคะ ให้2ตัวเท่านั้นนะคะสำหรับตัวเด่น เม็ดเดียวของเราก็มา00บนนะคะ รอบพิเศษนะคะ ส่วนล่างก็ ไม่มานะคะ อยู่ที่สูตรวัดใจนะคะ ก็ไปต่อที่รอบปกตินะคะ รอบปกติ404 04ก็มาชุดเจาะของเรานะคะ สูตรวัดใจนะคะ04อยู่นะคะ ตรงๆเลย แต่เม็ดเดียวของเราก็มานะคะ04ก็ตัวเน้นด้วยนี่ แค่นี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง ก็ไปต่อที่รอบ VIP กันต่อเลยนะคะ439แล้วก็71นะคะ เม็ดเดียวของเรามา080 00แล้วก็04มา3นอยนะคะเฉพาะกิจพิเศษปกตินะคะ ส่วนมากก็จะเน้นพิเศษปกติแต่ถ้าไม่มาก็ถึง VIP นะคะแต่ใครจะไปรูดรอบเฉพาะกิจก็ได้นะคะ ส่วนรอบ VIP นะคะ71ก็มา ชุดเจาะของเราสุดวัดใจ17อยู่นะ แต่เม็ดเดียวของเราคือตัวเดียวนะคะ ส่วนชุดวินของเราก็จะวางให้เต็มสูตรเต็มชุดเหมือนเดิมนะคะอันนี้เม็ดเดียวเม็ดเดียวแข็งๆไปเลย ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะบางท่านก็อาจจะยังไม่โชคดีเนาะอาจจะยังพลาดไปนะคะก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะคะมีลุ้นทุกวันนะคะชอบยังไงค่อยตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อความลุ้นชมเพื่อความสนุก ชมอย่างมีสตินะคะ ก็สูตรก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีเข้าก็ต้องมีหลุดนะคะก็ ไม่มีใครที่จะเข้าได้ ทุกวันนะคะอันนี้พูดจริงๆว่า ไม่มีนะคะที่จะเข้าทุกวันแต่ส่วนมากก็จะเข้าเยอะกว่าหลุดนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะก็ไปตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะในงวดวันที่27 เดือน 12 นะคะปี 64 นะคะปี 64 กับฮานอยนะคะ3นอยนะคะ อย่าว่า3นอยเลย วันนี้ให้4นอยไปเลยนะคะ ให้4นอยไปเลย สูตรวัดใจนะคะ เอ้ยไม่ใช่พี่น้อง อีเนาะ สูตรหนึ่ง เม็ดเดียวจ้าโอ้ยแอดก็ได้เนาะ ตาลายพี่น้อง เมาเมาเมา เมาตัวเลขนะจ๊ะ ไม่ใช่เมาอะไร เน้นพิเศษปกติคือเก่าคือเดิมถ้าไม่มาก็ VIP นะจ๊ะเจอแล้วก็จอดนอนอยู่บ้านได้เลยนะคะ เด่น วิ่งรูดนะจ๊ะรูดปืดรูดปืดนะคะเพื่อความชัวร์นะจ๊ะ เบิ้ล เบิ้ลก็จะให้00ตัวเก่านี่แหละ11 44 55แล้วก็99อันนี้เบิ้ลนะคะเผื่อใครอยากได้แนวทางเบิ้ลก็ให้เบิ้ลแค่นี้พอ หรือว่าใครจะรูดเบิ้ลอันนี้ก็แล้วแต่ชื่นชอบนะจ๊ะ เฉพาะกิจนะคะ ว่าจะไม่ให้ก็ให้ตัวเด่นนี่แหละ เฉพาะกิจนะคะเฉพาะกิจก็ วิ่งรูดที่0กับ3เลย ส่วนตัวเด่นเม็ดเดียวของเราแขนให้รูด0คือเก่าคือเดิมนะจ๊ะรูดได้ตั้งแต่เฉพาะกิจเลยเฉพาะกิจให้2ตัวนี้นะ0กับ3อันนี้ ดีไม่ดีอาจจะมาคู่กันนะคะ1 02 03 04 05อันนี้คือการรูดนะคะ06 07 08 09นะจ๊ะรูดปื๊ดรูดปื๊ดนะคะ รูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยนะคะ คู่ที่ชอบนะคะ ก็จะมี01 03 05 09นะคะ08มาแล้วอาจจะมาอีกนะคะเมื่อวานมาเฉพาะกิจดีไม่ดีนะคะวันนี้อาจจะมาพิเศษก็เป็นไปได้นะคะ เคยมาอยู่นะ เคยมาอยู่นะรอบพิเศษอะ เบิ้ลเหรอเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลก็ เบิ้ลก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะเบิ้ล รูดดีกว่านะคะรูดเพื่อความชัวร์นะคะ รูดปื๊ดรูดปื๊ดนะจ๊ะ02 05 06เอาแค่นี้พอนะคะเพื่อความชัวร์นะคะรูดเลยดีกว่านะคะเจอแน่นอนนะจ๊ะสี่นอยเลยวันนี้ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ